ไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะไปเปิดแนะนำตัวเองแนะนำบริษัทยังไงนะครับอันนี้เป็นเป็นเรื่องใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับคนใหม่ๆที่เข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะอ่าคลิปนี้เดี๋ยวแนะนำมีแนวทางให้ไปฝึกกันนะครับอ่าเรามาดูกันเลยนะครับบทที่เราจะเข้าสู่เรื่อง นะเอ่อเป็นยังไงบ้างผมแนะนำเป็นแบบนี้เลยนะครับ เอ่อประเด็นแรกเลยก็คือการทักทายนะครับนะการทักทาย คือปกติเจอกันก็ต้องมีการทักทายกันอยู่แล้วนะครับนะอันนี้ก็ทักทายแบบนี้นะครับสบายๆนะครับไม่ต้องเกรงนะครับนะสวัสดีครับ อ่าสวัสดีครับคุณลูกค้า สบายดีไหมครับ ลูกนะสบายดีลูกไปไหนเนี่ยคือทักทายปกติ นะครับไม่ต้องเกรงให้มากนะครับก็คือเหมือนกับเราไปหาเพื่อนของเราหาญาติของเรานี่เรียนนะแล้วทักทายเสร็จเรียบร้อยก็เข้าสู่การแนะนำตัวเองนะครับ แนะนำตัวบอกว่า <coughs> คุณลูกค้าครับนะตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่บริษัทซัมซุงประกันชีวิตจำกัดครับ ผมทำหน้าที่ดูแลโครงการสวัสดิการพิเศษทางการเงินครับ เป็นโครงการที่ดีและมีประโยชน์มากครับ วันนี้ผมขอโอกาสคุณลูกค้าเพื่อนำเสนอโครงการดีๆแบบนี้นะครับผมขอเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นแหละครับ ขอให้คุณลูกค้าฟังรายละเอียดโครงการนี้ดูก่อนนะครับ เมื่อฟังแล้วคุณลูกค้าจะพิจารณาเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าครับ ผมเพียงขอโอกาสทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่านั้นแหละครับ เห็นไหมครับ นี่คือการแนะนำตัวเรานะครับแนะนำตัวเราว่าเรา ทำอะไรนะและก็เราอยู่บริษัทไหนนะอันนี้แนะนำทักทายและแนะนำง่ายๆเลยนะครับนะโอเคเอาไปฝึกนะครับเอาต่อนะครับมาดูต่อนะในตัวต่อมานะครับเมื่อเราแนะนำตัวเองแล้วเราก็แนะนำซัมซุงกรุ๊ปครับ เรามาแนะนำซัมซุงกรุ๊ปนะครับบอกว่า ก่อนอื่นเนี่ยผมขอแนะนำบริษัทของเราก่อนนะครับ บริษัทของเราเป็นบริษัทในเครือของซัมซุงเป็นมหาอาณาจักรธุรกิจระดับโลกมีกิจการในเครือหลายอย่างครับ ทั้งโทรศัพท์มือถืออิเล็กทรอนิกส์อู่ต่อเรือและ ธุรกิจ บริการทางการเงินครับ แนะนำซัมซุงกรุ๊ปเสร็จแนะนำซัมซุงประกันชีวิตนะครับ บอกว่าบริษัทซัมซุงประกันชีวิตเป็นบริษัทอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีครับ และเป็นบริษัทประกันชีวิตระดับโลกมีสินทรัพย์อยู่ที่ แปด จุดสี่ ล้านล้านบาท และมียอดขายสูงสุดถึง เก้าจุดสาม แสนล้านบาทเลยทีเดียวล่ะครับ แนะนำ ซัมซุงกรุ๊ปแนะนำซัมซุงประกันชีวิต และแนะนำซัมซุงในประเทศไทย บอกว่าบริษัทซัมซุงประกันชีวิตได้เข้ามาดำเนินธุรกิจในประเทศไทยตั้งแต่ปี สี่สิบ จนถึงวันนี้ ยี่สิบหก ปีแล้ว มีทุนจดทะเบียนสูงถึง สามพันสองร้อย ล้าน มีสินทรัพย์สูงถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทครับ สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่ตึกชาญอิสระทาวเวอร์ เพชรบุรีตัดใหม่กรุงเทพ และมีสาขาอยู่ทั่วประเทศนะครับ เพื่อให้บริการลูกค้านะครับ แนะนำซัมซุงกรุ๊ปแนะนำตัวเอง แนะนำซัมซุงกรุ๊ปนะครับ แนะนำซัมซุงกรุ๊ปเสร็จ แนะนำซัมซุงประกันชีวิต แนะนำซัมซุงประเทศไทยนะครับ แล้วก็เราก็มาแนะนำหน่วยงานของตัวเองว่าเราเนี่ยสังกัดอยู่หน่วยงานไหนนะครับนะเออสำหรับหน่วยงานที่ผมสังกัดเป็นหน่วยงาน Innovation Group ครับ เป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่สรรหาบุคลากรระดับเอ่อเพื่อมารับผิดชอบโครงการสวัสดิการทางด้านการเงินนี่นะครับ ตอนนี้ผมทำงานในตำแหน่งตัวแทนที่ปรึกษานะสำนักงาน Innovation Group ของเราตั้งอยู่ที่หมู่บ้านเครือธานีบ่อแร่จังหวัดภูเก็ตนะครับ พร้อมที่จะให้บริการทุกทุกคนนะครับคุณลูกค้านะครับ เห็นไหมครับ ง่ายใช่ไหมครับในการที่เรานะพูดคุยแบบธรรมชาติกับลูกค้ากับพรรคพวกกับญาติญาติกับเพื่อนๆของเราเป็นบทพื้นฐานนะนำไปฝึกกันนะครับ แล้วผมเชื่อ